สนใจเติมเกม slamdunk ราคาถูกกว่า 10-20% ทักเพจนี้ที่ Facebook ได้เลยครับ Chris Shop ถูกสะดวกปลอดภัยรวดเร็วว่องไวครับผม สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผม GODChris ครับก็ในเมื่อที่สัญญากันไว้ว่าผมจะทำคลิป Hana ตอนที่ผมพอร้อยแล้วใช่ป่ะครับก็ นี่ครับผม Hana ผมตอนนี้ได้พอ 100%เรียบร้อยแล้วนะครับภายในวันนี้ก็ ผมรู้สึกว่าความแตกต่างระหว่างไม่มีพรร้อยกับพรไม่ร้อยเนี่ยการเล่นมันจะไม่ค่อยหลากหลาย แต่ว่าถ้าถามผมว่าในการแข่งในการเล่นจริงมันได้ใช้เยอะไหมผมบอกไม่ค่อยได้เยอะมันเป็นลูกลักไก่หรือว่าที่แบบว่ามี2เซนเตอร์แล้วทำให้สามารถทำแต้มได้มากขึ้นอย่างเงี้ยครับแต่ถามว่าถ้าหลักจริงๆของมันคือแค่ไอ้ขอมือ alley-oop ครับถ้ามีเพื่อนอยู่ด้านหลังคุณจะส่งไปที่ไหนก็ได้ใน map ครับผม ก็ rune ที่ผมใช้นะครับจะเป็น rune เซตนี้ครับผม Hana 2ก็คือ เป็นพลัง3พลัง40 rebound 40 shoot กลาง30 jump 10แล้วก็ block out 10เพราะว่ามันมีพรสวรรค์เกี่ยวกับ block out ของ Hana ถ้าเกิดคุณ block out อะครับ Hana มันจะทำให้ทิปอินได้ดีขึ้นครับผมมันจะเพิ่มพุ่งค่าแย่ง rebound อยู่ครับแล้วก็ rune ใหญ่เป็น swingman block out แล้วก็พุ่งแย่ง rebound นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับว่า มันจะดีขนาดไหนแล้วผมจะเล่นท่าได้มากขึ้นขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมสวัสดีครับผมมาดูในแมตช์สนุกๆกันนะครับก็ฝั่งนู้นนะครับมีโอดะมากิซากุโระเป็น comp ที่แพงเหมือนกันครับส่วนฝั่งผมนะเป็นฮานากาตะ ฮาเซกาวะแล้วก็เซนโดนะครับคือแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่เจอต่างประเทศด้วยอาจจะมี ping นิดนึงแต่ซึ่ง ผมมองว่าเป็นแมตช์ที่ค่อนข้าง line up โคตรสนุกเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูในเกมกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับผม ก็สนามริมหาดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม บอลแรกจะเป็นของใครถ้าในตามปกติแล้วต้องเป็นของซากุโระเพราะค่าจัมป์กันมันน่าจะสูงกว่า Hana นะครับก็บอลแรกเป็นของซากุโระครับอยู่ที่โอดะนะครับ มาที่มากินะครับผม ส่งไปซากุโระครับกลับมาที่มากิครับผมมากิ drift เพื่อให้ Hana ล้มเก็บ ulti นะครับแล้วผมก็ล้มไปแล้วลูกหนึ่งครับโอดะ fade ลูกนี้แต่ว่าติดเซนโดยังตบได้แล้วก็โอดะเก็บเข้ามาเก็บบอลมากิ shot clock ครับซากุต้องเล่นลูกนี้ยิงไม่ลง ฮานากาตะ rebound ได้ครับด้วยการว่าอาจจะใส่ rune พลังกับ block out มันทำให้ ผมดันเขาแล้วก็มี rune ใหญ่ที่ block out กับพุ่งแย่ง rebound ทำให้เราสามารถ rebound ได้ดีกว่าเขานะครับก็มาเริ่มเกมที่เซนโดส่งฮาเซชุดไวครับลูกนี้ไม่ลง แต่ว่าผมโดนล็อกขาเขาทำให้โดดขึ้นไม่ได้ครับเซตโอดะไปแล้วลูกนี้โอ้ส่งบอลไกลแบบเสียบอลครับกลับมาที่ turn ทางทีมผมนะครับผมก็คือ comp นี่ผมก็คือให้ ลูกนี้ลงไปแล้วครับก็คือผมให้เซนโดเล่นหลังผมเพราะว่าผมจะได้ส่งออกไปให้ฮาเซยิงไวหรือว่า fade ยิงเหมือนเมื่อกี้ได้นะครับทำให้ พื้นที่เล่นมันค่อนข้างกว้างลูกนี้ล้มแต่ว่าไม่มี ulti นะครับ เหมือนเดิมครับสูตรมากิจะมาทำให้ผมล้มครับแต่ผมไม่ล้มลูกนี้ผมวิ่งหนี ซากุชุดเร็วลูกนี้ลงนะครับมี stack ตอนนี้ที่เสมอเป็น2เท่าเลยนะครับถือว่าเกมค่อนข้างตึงเครียดภาย1นาทีนี่ทำกันไปได้ทีมละ2แต้มเซโด fade ลูกนี้ ไม่ลงนะครับแต่ว่าผมยังทิปได้ไม่ลงเสีย rebound ให้ซากุระงิโรนครับเรื่อง rebound ต้องให้ซากุจริงๆครับลูกนี้มากิหาพื้นที่เล่นครับ ส่งทำหนึ่งไม่ลงนะครับแต่ซากุ rebound ได้เนื่องจากผมไปตบหนึ่งทำให้การกลับมาตบการมา rebound เนี่ยยากมากครับแทบเป็นไปไม่ได้เลยครับ ลูกนี้ส่งมามากิไม่ยิงนะครับ drift ไปก่อน โอดะหลอก fade เสร็จเซนโดนะครับแต่ลูกนี้ผมเก็บบอลได้ครับเพราะว่าผมตัวสูงครับแล้วบอลเหมือนกับว่ามันยังเด้งสูงอยู่โอดะเลยอยากยากลูกนี้
俺にパスだ。
fade สดไปอีกลูกนึงไม่ลงนะครับแต่ผมยัง ทิปอินลูกนี้ลงไปแล้วครับ
俺を信じろ。
เนี่ยครับความโกงของฮานากาตะคือการ ทิปอิน มันค่อนข้างชัวร์นะครับเหลือเวลาอีก2นาทีครึ่งเท่านั้นนะครับคะแนน4-2 4-2นี่ถือว่าอึดอัดมากเลยครับ โอดะกลับมาซากุโรนกลับมามากิ กลับมาซากุโรนลูกนี้โดนฮาเซตบครับแล้วก็มาเซนโดเก็บบอลได้ฮาเซเซนโดเซนโดเล่นหลังผมเนี่ยผมส่งให้เซนโดกลับก็ได้หรือฮาเซก็ได้ลูกนี้ fade มากิเรียบร้อยเผลอกด steal ลงไปครับนำไป6-2แต้มนะครับถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างดุเดือดเลยนะครับ ลูกนี้ลักไก่ยิงไม่พ้นนะฮาเซเป็นตัวหนึ่งที่การลูกตบได้ดีทั้งซากุโรนทั้งมากิ แล้วก็ทั้งโอดะลูกนี้ปล่อยหนึ่งอีกแล้วแต่ผมก็ตบไม่โดนแล้วเขาก็ได้ rebound ไปครับเกมยังเป็นของ เรียบร้อยครับโอ้โหฮาเซคือคุ้มมากเอามาคอมนี้เพราะว่า3ตัวนี้เป็น3ตัวยิงหมดเลยลูกนี้ลักไก่ fade เนี่ยครับลักไก่ hook shot fade เนี่ยครับมันโล่งก็คือลงนะครับผมบอกเลยครับว่า Hana นี่สำคัญมากครับมันค่อนข้างอันตรายถ้าปล่อยมันโล่งเหมือนกันนะ ลูกนี้ลักไก่เรียบร้อยขึ้นเป็น8-4เอ้ยเป็น4-8ครับก็ ทางที่ผมยังนำอยู่4แต้มเหลือเวลาอีก1การติมาแล้วครับลูกนี้
俺にパスだ。
โอดะล้มไปครับลูกนี้
もう手加減はいらんぞ。
โอ้ปล่อยสูงนะครับเรียบร้อยครับผมนำไปเป็น10-4ป่ะครับนำไป6แต้มเหลือเวลา1นาที45วินาที
俺を信じろ。
มาที่มากินะครับมากิเป็นคนเริ่มเกมส่งให้โอดะโอดะ fade ลูกนี้ไม่พ้นเซนโดอีกครับแล้วผมก็มาเก็บบอลได้ครับซึ่งค่อนข้างสำคัญนะในการเก็บบอลนะครับลูกนี้ครับ ผมดันนี่ครับลูกนี้ครับโอ้โหดันแล้วส่งออกฮาเซโล่งๆเลยครับเพราะว่าเขากังวลว่าผมจะ dribble เข้าไปยิงหรือเปล่าเนี่ยครับเป็นไม่เป็นลูกหนึ่งที่สำคัญของลูกนี้ rebound ได้ครับโอ้โหแต่ว่าฮาเซเสียติไปไม่คุ้มแต่ว่ายังดีที่เราบอลคืนได้ลูกนี้หลอกฮาเซ เรียบร้อย fade ไม่ลง เซนโด rebound ได้ครับผมกดทิปช้าไปเซนโด ulti แล้วลูกนี้ก็ ทำคะแนนโอ้โหซากูตบได้แล้วก็เก็บบอลเองแต่ส่งบอลพลาดแต่ยังเอาบอลได้ครับมาที่มากิครับ คะแนน quick dunk แต่ก็ฮาเซตบได้ครับโอดะเก็บบอลได้ครับนี่ครับคือโอดะมาเก็บบอลไวมากฮาเซ เอ้ยไม่ใช่ซากุ ไม่ลงนะครับเนี่ยเห็นป่ะผมดันเขาผมใช้ block out แล้วก็พลังผมดันทำให้
ナイスプレーだ。
โอดะเสียนี่ครับลูกนี้ส่งอีกแล้วเหมือนเดิมครับลูกนี้ลักไก่ไหมโอ้โหไม่ได้ทำผมดัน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 เพื่อที่เล่นเลสามไม่ลงแล้วก็ทิปอินได้ครับโห
ナイスプレーだ。さあ、オフェンスだ。俺を信じろ。
ลูกนี้ถือว่าโหดมากเนี่ยคือความลักไก่ของมันเนี่ยครับนี่คือความโหดของ Hana ที่เล่นใต้แป้นได้ครับ เรียบร้อยครับลูกนี้ลักไก่ยิง14-6นะครับก็ทางทีมผมน่าจะชนะแล้วครับเหลือ44วิน่าจะตามทันยากอยู่นะครับ มาที่ฮาเซโดน steal แต่ว่าเซนโดยังเก็บบอลได้นะครับลูกนี้ผมขอบอล แล้วก็ alley-oop ส่งมาครับเซนโดลูกนี้ fade โล่งๆเรียบร้อยครับ16-6ก็คือนำไป10แต้มผมว่า Hana ค่อนข้างเห็นผลนะเมื่อพอร้อยมันทำให้เราเล่นได้หลากหลายป่ะทำให้ทีมเขาอาจจะหลงด้วยครับเมื่อกี้มันก็ทำให้ ค่อนข้างเขาก็คือต้องมาปิดใต้แป้น3คนแล้วก็ตอนที่ผมหันหลังชนเพื่อส่งออกอันนี้เขาก็ไม่ทันเหมือนกันครับทำให้อีกตัวหนึ่งของผมโล่ง
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。
ผมว่าพอร้อยมันก็คือทำให้เล่นได้หลากหลายขึ้นแต่ถามว่า
私のことは。
เก่งมากขึ้นไหมก็ทำให้มันหลากหลายแต่ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเพราะว่าท่าสำคัญของมันคือน่าจะเอเลโฮมลูกนี้
もう手加減はいらんぞ。
อันติมา dunk เรียบร้อยครับตบไม่ได้เท่ากับ
天才。
ulti 2รอบปล่อยไม่เหมือนกันลูกแรกเป็นโยนบอลสูงลูกสองเป็น dunk นะครับเรามาดูนะครับ ลูกนี้โอ้โหส่ง
やるぞ。
ulti โอดะโอ้แต่ตบไม่โดนเพราะว่า Hana มันช้าครับต้องเข้าใจความช้าของมันด้วยมันจะตบ ทำให้ตบไม่ทันเหลือ 15วิสุดท้ายครับลูกนี้โดนมากิ
俺にパスだ。
steal ครับผม กลับมาที่ซากุโรน มาที่มากินะครับลูกนี้จะทำให้ผมล้มเหมือนเดิมแต่ผมไม่ล้ม ซากุลักไก่ยิงโล่งๆเรียบร้อยครับผมเหลือ 5วิสุดท้ายนำไป 18-12 แต้มถือว่าค่อนข้างห่างเลยนะครับ
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。私のことは。
และลูกนี้ เซนโดยื้อถ่วงเวลาเรียบร้อยครับจบไปแล้วครับเกมนี้ทำไป18-12เดี๋ยวเราไปดูคะแนนข้างหลังกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง เอาครับระหว่างรอโหลดนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับคะแนนด้วย18-12ฝ่ายผมชนะ MVP เป็นของผมนี่แหละครับทำไป10แต้ม6 rebound 4 assist แล้วก็3เก็บบอลแล้วก็ทำคะแนนไป 20.2 คะแนนส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็เป็นมากิทำไป4แต้ม2 steal แล้วก็4 assist นะครับก็อย่างที่ผมบอกเห็นเกมมาว่ามันค่อนข้างเล่นยากนะครับเพราะว่าฝั่งผมตัวเกมรับมันดีทั้งฮาเซแล้วก็เซนโดนะครับทำให้ทีมผมได้รับชัยชนะมากกว่าไปแล้วก็การที่ผมได้ทิปอินกับ rebound มากกว่าก็ชนะ2เซนเตอร์ทำให้ทีมผมได้เล่นง่ายแล้วก็ผมเล่นได้หลากหลายทำไปถึง10แต้มเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นแมตช์หนึ่งที่ผมมองว่าเฮ้ย Hana เนี่ยได้ใช้ประโยชน์จากการที่มันพอร้อยได้เต็มที่ไม่ว่าจะเป็นกระแทกหลังส่ง หรือกระแทกหลังพลิกแล้วเข้าไปเล Dream Shake 3ขั้นอย่างเงี้ยครับหรือว่าการที่ยิงไม่ลงแล้วทิปอินไวอย่างเงี้ยผมก็เลยมองว่าเป็นจุดดีของมันที่พอร้อยมันได้หลากหลายมากขึ้นไม่ใช่แค่เราขอมือเพื่อส่งออกเงี้ยครับก็ทำให้ Hana มันได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ก็ประมาณนี้ครับคลิปวันในเกมวันนี้ประมาณนี้นะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับพรฮานากาตะ แมตช์ส่วนของฮานากาตะพอร้อยผมต้องขออภัยใน การพลาดนะครับพอดีเนื่องจากว่าตอนที่ผม stream สดผมไม่ได้คาดคิดว่าจะแมตช์นี้จะเป็นแมตช์ที่เฮ้ยดูดีแล้ว Hana ได้ใช้ศักยภาพของมันอย่างเต็มที่ก็เลยไม่ได้ปิดเสียง stream ไว้แล้วก็คือแบบว่าเปิดเสียง YouTube ด้วยอาจจะโดนลิขสิทธิ์ก็เลยอาจจะต้องมาพากย์สดอาจจะได้ไม่เข้าถึงอารมณ์ยังไงต้องขออภัยแต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากรู้ว่ามันสนุกยังไงแล้วมันดียังไงผมเข้าถึงอารมณ์ยังไงก็มาดูได้ใน live Twitch ผมเลยนะครับก็ผม stream ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ประมาณ 11 โมงถึงบ่ายโมงเวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับก็มาดูได้ทุกวันนะครับจันทร์ถึงเสาร์นะครับก็วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูกันจนจบยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ผมด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ